ว่าไง
ว่าแล้วปากกานี่แดนลูกดีว่ะ
บอลส่งให้เพื่อนแล้ว เบอร์ 12ว่าไงเบอร์ 17 ล็อกเอ้า
มึงกินหยาเอาทำไม
ล็อกแรก รอบนี้ออกขวาเลย
ระวังระวัง
ไปไปไปเร็วดูดู
ครับเพื่อนบอกให้โยนไป ตัดไว้ว่าไง เบอร์ 17หาบอลแล้วเบอร์
เล่นเบสเล่น
18เลี้ยงขึ้นไป
อุตส่าห์เสียเบิดใจดินี่จะเตะเข่าเตะเข่า
เอาเลย ว่าไง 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 ว่าไงเขี่ยออกมาโอ้ย
เนาะ
แตกหลังนะครับ
ยืมใจ
และเพื่อนตีแล้วสนตะข่ายนะครับ
ตายอะไร น้ำเงินสละพอ
เบสแล้วดึงขึ้นสูงแล้วเบส
ทีมอื่นไม่ต้อง
ดึงชิดเซนเตอร์เขาเลย
แล้วครับ
เฮ้ย
ดูซัดขึ้นไปแล้วติด
เฮ้ยกูต้องแพ้เท่านั้นมากินหยาน้ำกันพี่น้อง
เบอร์ 2ส่งให้เพื่อนแล้วต่อ
อันสุกลมนะ
ไปเบอร์ 18แรงไหม
ยิงแม่ยิงแม่
ไป
ยิงหยังยิงหยัง
เอ้ยว่าเป็นหยังเล่นเล่นต่อไป
ปัดไว้แล้วซัดขึ้นไป
เยี่ยมแมนยูเยี่ยม
อยู่นะไอ้จักน้อง เขาเยอะของหน้าก็มันคือมีแต่คนหล่อๆเลยวะ ทีมเปีย สภาพ กาลี
ไปเลย
เยี่ยม
เอาไงครับ
แล้วซัดขึ้นไปเบอร์
เยี่ยม
12 ไม่ตรงกรอบแต่
เบอร์หน้าตาลีเลย ว่าเบอร์ 12 ไอ้โบลอเพื่อนเจ๊ปฏิ
ว่าไงเบอร์ 6 เบอร์ 6 ดันมา
เยี่ยมเยี่ยมมาใหม่ดูเป็นจังหวะไปเอ้ย
ต้องหาบอลอยู่ครับตอนนี้
เบสไม่ต้องลง เบสไม่ต้องลงต่ำขนาดนั้นดันขึ้นมาดันขึ้นมาหน่อยเก็บบอลหน้าให้เขาได้
ออกข้างไป
เก็บบอลหน้าให้ได้หาจังหวะสองเอา
แล้ว
พิงพิงพิงเบสพิงไว้
ได้บอลแล้วก็
พิงเขาด้วยเหรอ
โยนขึ้นไปให้เบอร์ 18
อุ้ย ใจเย็น เบอร์18 นี่คือสูงแท้
เบสเข้ามาข้างในปล่อยเขาทุ่มเลย
ไม่เคยเขามาคอย
กลางประตูนะทุ่มใส่หัวมันเลยนะ
เอ็มมากินดู นี่ คนเนี้ยคนเนี้ย อันนี้มันบ่เป็นตะกินหรอก
แล้วโยนขึ้นไป
ไม่เป็นไรทำไม
โอ้ยอันนั้น
ตีบอลหลังก็ได้พุ่มตีบอลหลังไอ้เวฟก็ได้
ของเอ็มบ่เป็นตะกินแล้วอ่ะ มันมาแย่งเลยโม
ให้เสียงกันหน่อยให้เสียงกันหน่อย
โยนครับ
กลางชิดไปแทนกลางต่ำ
แล้วปอสอย ได้บอลแล้ว
ลีโอเก่งมากเลยเพื่อน
เนี่ย แทนเก็บเล่นข้างหลังก็ได้ที่ละแทน
โบคนละลีโอคนละลีโอ มีสองคนมีสองคนใจเย็น
ครับทีนี้บอลเฮียอีกแล้วครับ แล้วมองหาเพื่อนแล้วโยนขึ้นไปให้เบอร์ 6 ลูกส่งให้เพื่อน ว่าไงเบอร์ 16ส่งให้เบอร์ เอาเบอร์ 16ไป โอ้ยต่อบอลยาวเกินเอา
อย่าเข้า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 
ยังได้อยู่ เอาตังครับโอ้หนักอีกแล้ว เอามองหาเพื่อนแล้วแต่ข้างไปอีกแล
ให้เสียงกันนะให้เสียงกันนะ
้ว
อย่าเข่าว่าสั้นเอา
ขยะเขาสิเสียทีม แต่เสียทีมผู้บ่าวเสือน้ำเงินตัวหนอ
ถ้าอยู่ในเขตประตูก็บอกเพื่อนเลยปอยก็ออกมาจับ
เฮ้ยตำบักหุ่งเลย
มั่นใจ เบสคำไปสูงไป
เอาละครับ
เข้าหน้าประตูได้ไหมบูมถึงไหม ไม่ได้ก็ใกล้ก็ได้
ครับขึ้นไปเลย
เอาเนี่ย
ว่าไงเอ้า
เฮ้ย เดี๋ยวเขาเด้อ
เตะข้ามไปครับเชิญนักเตะเลยครับ
อุ้ยไม่เห็นน้องเบอร์สามเลยแห้ง
เบส
เอาละ
แท้
เบสเห็นจังหวะเล่นบอลเมื่อกี้เห็นบอลน่ะ
ออกข้างไปอีกแล้วเบอร์17ก็บอกว่าจะโยนเอง ร้อย มาด้านในเตะขึ้นไปอ้าวเบอร์16ได้บอลแล้วส่งให้อะไรยิงไป
เกือบเข่าน้องเบอร์สามนี่เก่งเด้อ
เฉียดอีก เดียวลูกนี้
เห็นอยู่บ่เบสเมื่อกี้น่ะจังหวะน่ะ
ค่ะประกาศประชาสัมพันธ์คู่แข่งขันคู่ต่อไปเป็นทีม รุ่น U12 นะคะระหว่างทีม ช้างภูพานพบไทยรัฐวิทยา 110 เตรียมตัวได้ค่ะน้องๆไทยรัฐวิทยา 110
เบสบ่ต้องออกแหมอยู่กลางเลยแหมเบส
บังตัวบัง
ประตูพี่แหม่เขาเตะหอดอยู่น่ะ
เตรียมตัวด้วยค่ะ ต้องตัวโยนออกก่อนนิดนึง
เห็นบ่น่ะจุดตกน่ะ ยืนอยู่จุดตกเลย
โอ้โห เตะออกแล้วนะครับ ใครไปเก็บบอลนะครับ
เล่นเลย
วันนี้นะครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมลงช่วยกันเดินลงช่วยกันก่อนอยู่
เอาแล้วครับ
จอกลงไปจอกลงไปบางคน
ลูกนี้เป็นลูกโยนของ เอาหลังโอ้โหส่งให้เพื่อนแล้วว่าไง เบอร์17เอาบอลช่วยเพื่อนแล้ว ขาลอยไปอีกหนึ่งที
ดึงขึ้นมาเบสดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาผู้ไปชิดทางไหนผู้
ว่าไงเบอร์ 8
ชี้ไป
ให้เพื่อนนะครับเบอร์18ทันไหมทันไหมโดนสกัดไว้ครับ
จาน
เบอร์ U12 สกัดไปอย่าง
พี่ไม่มึงได้ลมมันยังไง
แล้วลอยเลยนะครับ เอาเลยสเปย์มองหาเพื่อนแล้วเตะขึ้นไปไม่ขึ้นแล้วลูกนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
เอาจับขึ้นมาออกข้างอีกแล
บ่ต้องลงหลายเบส
้ว ประดับเบอร์8เดินขึ้นไปให้เบอร์
ยิงเอา
เกเลยเกเลยน้อง
18ว่าไง ไม่เข้าอีกแล้ว
อ้อม
โดนสกัดไปอีกแล้ว
ซึ่งเล่น ไปแล่นน้ำหลังเขา
เอาแล้วครับ
แล่นน้ำหลังด้านหลังกับ
มองหาเพื่อนแล้วโยนให้เบอร์40เอาละครับเบอร์ 18เอาละโดนสกัดไม่ผ่านนะครับ
8ด้วยนะ
ไม่ผ่านเบอร์6แล้วมองหาเพื่อน เดินขึ้นไป
แล้วให้เบอร์ 6
แค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละ สแกนน้ำ
แล้วมองหาเพื่อนแล้วจ่ายให้เบอร์ 16 เอาแล้วไม่ออกครับลูกนี้ เขาบอกว่า ลูกนี้ แล้วก็เลยสกัดออกเหมือนเดิมครับ
เอาให้มันเข้า
ให้เบอร์ 16 บอกให้เพื่อนขึ้นมา แต่ต้องให้เบอร์
ทีมใดเรากูเชียร์เบิดเลย เตะเข้าเลย
ให้เบอร์ 12 เบอร์ 12 ให้ส่งให้เบอร์ 16
อย่าหลับเด้อ ปล่อยเขา
ยิงง่าย
เว้น มึงต้องปล่อยเขาเด้อ มึงหลับกูจะไปเผาเฮือนมึง
เออ
แล้วลูกนี้เป็นลูกตั้งเตะ
เบส จุดตกเลย จุดตกเลยเบส เมื่อกี้มึงเห็นบอลตกตรงไหน
หน้าประตูเลย
เพื่อนแล้วหลอก
ไปหลังเขาเพื่อน
เดินขึ้นไป มง
เอา
ดูบอล ดูบอล ดูบอลเลย เก็บเล่นง่ายๆ เบส
ทำไมอ่ะ
เอาละครับ ว่าไงเบอร์ 16 เบอร์ 16 เอาละไปลูกนี้ ว่าไง อยู่ไหม ได้ไหม ได้หรือเปล่า ก็หลอกไปครับ หลอกไปเลยครับ ตอนนี้นะครับ ส่งไปหลุดนอกกรอบนะครับ
ใจเบิดเลย
ตอนนี้นะครับ ได้วางตัว
ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ
น้ำเงินครับ เปิดขึ้นไป หน้าประตูครับ ไปสกัดออกมา
เตะอ้าย
จังหวะนี้นะครับ ดักบอลได้ครับ ทางปลาเผา ตอนนี้นะครับ ว่ายังไง
ยิง เจ้ายิง ยิงเด้อ
เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ ลูกนี้หวานเลย